โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ EternalReturn เหมือนเดิมเนาะ ก็เป็นคลิปที่สี่แล้ว สี่เนาะ สี่ใช่ไหม สี่นี่ก็ถือว่าเป็นเลขอัปมงคลตามคติจีนเนาะ เราจะดูกันว่าคลิปนี้เราจะเป็นยังไง ก็ตามชื่อคลิปฮะ ตามชื่อคลิปเลย เหมือนเดิมฮะ เริ่มโรงพยาบาลฮะ ด้วยความรู้สึกที่แน่นอนว่า ต้องหาของเหมือนเดิมอีกแล้วเหรอ ก็นะฮะ เราไม่มีรูทอื่นนะ เราเล่นสาย เอ เอ ไม่ได้นะ เราก็เลยมีรูทเดียว
이제 최종장이에요.
จับตาดูตานี้ไว้ดีนะฮะ โอเค เหมือนเดิม จริงๆมีอีกทางหนึ่งนะ เริ่มอาจจะเริ่มโรงงานก่อน แต่เห็นป่ะ คนเยอะมากที่โรงงานนะ แล้วผมก็รู้ เดี๋ยวผมจะรู้ตัวตอนออกจากตัวโบสถ์ ผมก็แบบ เอออ่าฮะ คนโคตรเยอะเลย หารถ หาตัวรถตัวนี้ไม่เจอนะ เป็นโนวายฮะ เราต้องใช้สองนะปกติ แต่เราเจอแค่หนึ่งฮะ ไม่เป็นไร ยังไม่สำคัญมาก ถ้าเกิดเรามัวแต่เดินหาเนี่ย เราอาจจะตายได้ฮะ คืออาจจะหาของช้ากว่านี้ ก็เลยยอมยอมเสียเวลาที่อื่นดีกว่า ใช่ ไปหาที่หลังได้ฮะ เป็นโนวายไม่ได้มีแค่ตรง เอ่อ โบสถ์ที่เดียวนะ ยังมีอีกที่อื่นอีกหลายที่ฮะ โอเค น้ำต้ม เหมือนเดิมนะ แล้วก็ทำน้ำบริสุทธิ์เอาไว้รอทำเป็นเสื้อนะ อือฮึ เหมือนเดิม ยัง ยังไม่มีอะไรเปลี่ยน สิ่งที่เราจะเปลี่ยนจริงๆก็คือการหาเปียโนไวนะ ว่าเราควรจะหายังไง ให้ไม่โดน ให้ไม่โดนคนไล่ตี จริงๆผมก็ไม่มี เขาเรียกว่าไม่รู้หรอกนะว่าทำยังไงถึงจะไม่โดนไล่ตีตอนหาเปียโนไวนะ
모 든 이야기 는 살아있 답니다.
เพราะมันขึ้นอยู่กับตาด้วยว่าตอนนั้นแต่ละคนในห้องเนี่ย เขาจะ เออเลือกไปตรงไหนในเขตที่สามที่สี่นะ
잠시 책을 덮겠어요.
คือผมต้องไปหาเปียโนไวหลังจากเขตวัด วัดนี่เขตที่ห้าของผมของผมนะ แต่บางคนก็จะอยู่ในช่วงเขตที่สามที่สี่ของเขาอยู่ ในกรณีที่เขาต้องการของในเขตนั้นค่อนข้างเยอะนะ โอเค นี่ได้เสื้อได้อะไรครบนะ ผมก็เตรียมอันนี้เอาไว้เพื่อทำเป็นอาวุธนะฮะ
모든 이야기 는 살아 있답니 다.
อืมใช่เป็นอาวุธสำรอง จะได้หรือเปล่า อีกเรื่องหนึ่ง
에이?
หาขนนก ไม่เจอ อันนี้เอากล้องฮะ อย่างที่บอกนะ ก่อนเราจะทำอะไรทั้งสิ้น เวลาผมไลฟ์ผมจะพูดคำหนึ่งว่า การมีอาวุธสำรองเนี่ย การมีอาวุธเอาไว้ก่อนเนี่ย ไม่ใช่อาวุธสำรองเนี่ย แค่อาวุธขั้นม่วงเนี่ย มันเป็นการเพิ่มความสามารถในการต่อรองกับอีกฝ่ายใน ใน ในฝั่งเรานะ เพราะว่า
어떤 일 일까요?
เวลาอีกฝ่ายเห็นอาวุธม่วงแล้วของประมาณนี้เนี่ย เขาจะหนีนะ ถ้าเขาของไม่เสร็จ แต่ถ้าเขาของเสร็จเนี่ย เขาใส่เลย โอเค ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ ทอดอาหารหน่อย ทอด เขาเรียกทอดเนื้อเนาะ เออ เป็นสเต็กนะฮะ
모든 이야기는 살아있답니다.
ตอนนี้ผมจะตีค่อนข้างช้านะทำให้ตัว passive ซูอาเนี่ยทำงานได้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่
어떤 엔딩일까요?
มีคนผมมาข้างหลังฮะแจ็คกี้ฮะแต่ผมไม่สนนะเพราะว่าผมหัวไม่เสร็จนะผมไม่อยากเสี่ยงเท่าไหร่ คือถ้าเกิดผมหัวเสร็จอะไรเนี่ยผมอาจจะใส่ไปละตอนนี้คือตัวแจ็คกี้โผล่ข้างหลังผมใช่ไหมผมก็เห็นตั้งเอาไว้เผื่อแจ็คกี้เดินลงมา
잠시 책을 덮겠어요.
แต่ผมลืมว่าข้างหน้าก็มี จริงๆควรตั้งไว้ข้างหน้าข้างหลังนะแต่มีอันเดียวก็
이제 최종 장이에 요.
ตั้งไว้ข้างหน้าข้างหลังก่อนก็ได้ ตอนนี้เราขาดอะไรเอ่ย อ๋อเราได้ลวดจากหมูป่าพอดีฮะใช่ใช่ใช่ได้ลวดจากหมูป่าพอดีฮะก็ถือว่าโชคดีไปนะ
잔혹한 이 야기랍 니다.
แล้วผมก็ขาดบอลเหล็กอ่าได้บอลเหล็กจากหมูป่าด้วยเหรอใช่ไหม ก็นั่นแหละนั้นได้บอลเหล็กมาแล้วโอเคแจ็คกี้ขอทางฮะ
어 떤 엔딩일 까요?
ปกติเวลาคนขอทางผมจะให้นะเพราะผมก็มีภารกิจที่จะคราฟอาวุธเหมือนกัน โอเคอาวุธอันนี้ใน patch นี้ล่าสุดเป็น patch เป็นอาวุธที่ ดีอันดับสองของซูอานะอันดับหนึ่งคืออาวุธทองฮะ อันนั้นอะโกง แต่ว่ามันไม่ได้ทำง่ายขนาดนั้นไงผมก็เลยโอเค
잠시 책을 덮겠어요.
อันที่สำคัญอะถุงเลือดมัน
이야기가 고 조되 네요.
ผมค่อนข้างให้คะแนนในการ
두 근거려요.
ไปทำเป็นเสื้อมากกว่าการทำเป็นไอ้นี่นะเป็นเสื้อเป็นอาวุธ
어떤 엔딩일까 요?
เพราะยังไงซูอาก็ค่อนข้างขึ้น cooldown ฮะ
많은 걸 배 웠어요.
แต่ถ้าใช้เป็นอาวุธเนี่ยซูอาจะค่อนข้างเขาเรียกว่า
어떤 엔딩일까 요?
ยืนได้นานกว่า แต่ cooldown อาจจะไม่ทันนะอืม
이 제 최종 장이에요? 어떤 엔딩일 까요?
เนี่ยตอนตีเก็บมาสไปเรื่อยๆฮะตอนนี้ โอเคเห็นแจ็คกี้นะดูกันเถอะว่าโอเค แจ็คกี้เอาไงเอ่ย ดูจากมาสแจ็คกี้นะแจ็คกี้นี่ผมมั่นใจถ้าเกิดสู้กันจริงๆเนี่ยแจ็คกี้เขาสู้ผมไม่ได้นะ
잠시 책을 덮 겠어 요.
แต่ผมยังไม่อยากเสียตอนนี้ฮะเพราะว่าผมเพิ่ง
어 떤 엔딩 일까 요?
เหมือนเพิ่งจะชิงจ่าย skill ไป เห็นไหม ผมบอกแล้วถ้าสู้กันจริงๆเนี่ยแจ็คกี้ไม่ไหวหรอกเพราะแจ็คกี้มาแค่แค่ห้านะผมมาเจ็ด
잠시 책을 덮겠어요.
ผมมี skill ประจำอาวุธแล้วฮะ skill ประจำอาวุธเนี่ยทำให้เออ damage ที่หดหายไปของซูอานเนี่ยค่อนข้างกลับมาได้เยอะนะ
모 든 이야기 는 살아있 답니 다. 잠시 책을 덮겠어 요.
คือลดลดเกาะอีกฝ่ายได้ อันนี้ถือว่าถือว่าดี พวกเราเราอยู่ที่สามสิบสามนะฮะไม่ได้ เป็นน้อย
이제 최종 장이 에요?동화 를 읽어주고 싶어요.
ไม่ถึง ซี ดี อาร์ นะ นี่นะสามสาม โอเคเรามาอยู่ตรงนี้เพื่อจะรอตัวอัลฟาเกิดนะ ปกติแล้วตรงนี้ควรจะเยอะครับผมเลยเดินออกมาเดินออกมาข้างนอกก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเราไปอออยู่ตรงอยู่ตรงจุดที่อัลฟาเกิดเนี่ยมันจะทำให้เรามีสิทธิ์ตายได้สูงนะผมก็เลยขอถอยออกมาก่อนดีกว่า
잔혹 한 이야 기랍니다.
จริงๆแถวเนี้ยผมเห็นแล้วแหละอ้าวไม่มีคนที่นาก็จัดไปฮะแล้วพอตอนนี้มันจะดาวเทียมในเกมมันจะบอกนะว่ามีใครอยู่ตรงไหนบ้างโอเคเห็นว่าไม่มีคนแล้วผมก็
잠 시 책을 덮겠어 요.
เช็คเรียบร้อยแล้วว่าไม่มีใครอยู่ใกล้ตรงเครื่อง warp นะ ผมก็เลยโอเคจัดเลยอัลฟาไม่ต้องสนนะไม่ต้องกดอะไรจริงจังได้
잔혹한 이야기랍 니다. 이제 최 종 장이에 요?
เพราะต่อให้เขา warp มาเนี่ยยังไงก็ไม่ทันนะผมเห็นวิลเลียมมันนะแต่ว่านั่นแหละผมเห็นแล้วว่าเขาอยู่ตรงนั้นอะ damage ผมพอฆ่าอัลฟาได้
잔혹한 이야기랍니다. 많은 걸 배웠어요.
อันนี้กดผิดอ่ะผมควรกดใส่ตัวหมามากกว่า
잠시 책을 덮 겠어요.
อันนี้ผมซวยแล้วเพราะผมเห็นคนมานะ ไม่ใช่เห็นสิต้องบอกว่ารู้ว่าคนมาเพราะว่ามันจะมีเครื่องหมายแจ้งเตือนอยู่ข้างบนนะ ผมก็เดินชิวไปฮะ โดยไม่รู้ว่า
모든 이야기 는 살아 있답니다.
หายนะกำลังมาเยือน อืมได้โซ่แล้วนะ ครับ มาเขามากกว่ามาเขาน้อยกว่าผมแต่ว่าโรซี่เป็นตัวละครที่ผมสู้ยากที่สุดนะ
겠 어요. 두근거려요.
คือถ้าเกิด ping ในระดับใกล้เคียงกันเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจว่าผมชนะโรซี่ได้เพราะว่า skill ผมจะไม่ออก delay ขนาดนั้นไงแต่พอ ping
이 야기가 고 조되네요.
มากกว่าเขาเป็นร้อยเนี่ย
두근 거려요. 어떤 엔딩일까요?
ผมก็มั่นใจเช่นเดียวกันว่าเขาน่าจะปิดผมได้ง่ายๆแต่นี่เจนนี่ฆ่าอายะต่อหน้าผมเลยนะ ผมยังไม่รู้ว่าเจนนี่เล่นสายอะไรนะ
잠시 책을 덮겠어 요.
ก็เดินต่อไปก่อน
이야기가 고조되네요.
แต่จริงๆเจนนี่เล่นสายอะไรผมก็ต้องกด skill ใส่ตัวเองไว้ก่อนนะเพราะว่ามันคุ้มค่ากว่าฮะเพราะเจนนี่ยังไงซีซีเขามี damage skill อยู่แล้วใน ใน skill เอ่อ passive เขามั้งถ้าจะไม่ผิดนะ
잠시 책을 덮겠어요.
คือเจนนี่แรงอยู่แล้วฮะ แล้วยิ่งผมเห็นเจนนี่แอมโดนทั้งคู่นี่ก็ กันตัวเองเถอะ <laughs> อย่าไปกัน damage จาก เอ เอ เลย คือเจนนี่บางคนเล่นเล่น เอ เอ นะเล่นสายดูดเลือด pure ๆเลยแต่ว่าเอาเอ่อแอมโดนมาคือเวลากด ulti เนี่ยจะเปลี่ยนตัวเองเป็นสายแอมประมาณนั้นแหละ ไม่ตลก <laughs> บอกตรงๆแล้วก็นิกกี้ก็ไปตายให้เอ่อโรซี่นะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผม เศร้ามากเพราะว่า น่าจะสู้ นิกกี้ได้ไงแต่โรซี่ผมพลาดเสียเปรียบนะ โอเคเปิดกล่องได้เนื้อได้อาหารมาฮะก็ถือว่าดี เปิดเครื่อง เอาละฮะ เราเห็นฉากสำคัญของคลิปนี้ละ ต้องเรียกว่าหนึ่งในฉากสำคัญ
잔혹한 이 야기랍니 다.
นี่หรือยังวะน่าจะยังไม่ได้เห็นได้เลยเออน่าจะยังน่าจะยังน่าจะอีกสักนิดนึง อันนี้ผมเห็นเจนนี่แล้วนะว่าเจนนี่อยู่ไหน
잔혹한 이 야기랍니 다.
แล้วผมก็รู้ว่า เจนนี่ตรงนี้นะมาแค่เจ็ดนะ
이제 최종장이에요?
อืมแล้วผมก็เห็นแล้วเอ้าอย่าหนักโรซี่ฆ่าได้สองแล้วตอนนั้นโรซี่ยังมาน้อยกว่าผมอยู่เลย เอาไงดีเดินต่อไปฮะฟาร์มาร์ ทั้งข่าวฮะแน่นอนฮะเก็บมาให้หมดโรซี่แค่ได้สามแล้วนะคือเร็วมากอะ โรซี่คนนี้ค่อนข้างเก่งอะ ได้ของไร้ประโยชน์นะ โอเคฮะแล้วเราเราก็เจอนะแล้วนี่คือวิธีรอบขัดที่ผมไม่ค่อยไม่ค่อยทำนะ
어떤 엔딩일까요?
โอเคอันดับแรกฮะพลาดนะผม E พลาดแต่ว่าผม Q โดน
많은 걸 배웠어요.
ผมเลยกดคุม skill คุมตัวเองนะอันนี้กันทั้ง ulti เขาทั้ง skill พรมของเขานะ skill พรมเขาจะดึงผมเข้าหาตัวได้ส่วน ulti เขาจะดึงผมเข้าแกนกลางได้
잠 시 책을 덮겠어 요.
ผมเลยไม่สนฮะโอเคอันนี้เจนนี่ตายจะคืนชีพใช่ไหมผมเลยวางกล้องนะ เวลา skill invisible ทำงานเนี่ยกล้องจะเอ่อมองเห็นนะแต่เรามองไม่เห็นฮะก็เลยวางกล้องไว้เราก็เลยเก็บเจนนี่ได้นะฮะ ด้วยประการชนี้นะฮะ นี่คือวิธีสู้เจนนี่นะฮะ หลังเจนนี่ตายหรือไม่ก็ก่อนเจนนี่ก่อนจะสู้เนี่ยก็วางกล้องไว้นะ แต่เราต้องวางให้ถูกไงอืมเพราะฉะนั้นก็วางไปก่อน
잠시 책을 덮겠어 요.
ตีข้างๆเหมือนเดิมฮะ เก็บกล้องนะ เมื่อกี้ผมเสียกล้องกับการตีเจนนี่ไป ขอกล้องคืนแล้วก็วางหน่อย เผื่อมีคนมาเช็คเครื่องนะ เพราะว่ากล้องตรงนี้รู้สึกจะเห็นเครื่องอยู่หรือเปล่าเห็นแต่ว่าเห็นได้ไม่ไม่ทุกมุมมั้ง
잔혹한 이 야기 랍니다.
เออ อันนี้รู้แล้วว่าวิลเลียมมานะ
잔혹한 이야기랍니다.
ผมก็คิดในใจว่าไม่น่าตีหมีเลย แต่ว่า อ้าว วิลเลียมไม่มา
이제 최종장이에요.
แล้วก็ดันเผลอใช้ skill ไปขนาดนี้ ถอยก่อนก็ได้ ผมเอาตัวละคร เอาตัวหมีที่น่าจะอยู่ใครวิลเลียมที่สุดก่อนแล้วกัน ประมาณนั้นฮะ แต่ก่อนอื่น เรามีนี่นะ กับมีเฟรนช์ฟรายฮะ ใช่ Fish and Chip นั่นเอง คือตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าวิลเลียม วิลเลียมออกจาก map ไปแล้วนะ ผมก็เลยระแวงวิลเลียมอยู่ แต่นั่นแหละ ถ้าผมรู้ผมคง เอ่อ ใส่เดี่ยวไอ้พวกนี้ไปละ
잔혹한 이야기랍니다. 들려드릴게요. 잠 시 책을
กด skill คุมตัวเองเพราะว่าโซอามีข้อเสียอย่างหนึ่งนะ ตอนอีฝ่าย stun มาถ้าเกิดโซอากำลังเงื้อตีเนี่ย โซอาเสียไอ้ stack ฟรีนะ แถมไม่ได้ cooldown ด้วย cooldown ไม่ลดด้วยนะ อืม ก็เลยต้องคุมตัวเองเอาไว้ฮะ ไม่ให้โดน stun ง่ายๆ โอเค ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่นะของที่ได้แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ
어 떤 의미 일까 요? 읽어본 적 있는 책이네요.
ulti ใช้ไปเถอะฮะเพราะผมรู้อยู่เลยว่าผมอยู่คนเดียว
이제 최종장 이에 요.
กว่าจะมีศัตรูมาผมน่าจะรี cooldown ได้หมดทุก skill แล้ว อันนี้ผมค่อนข้างมั่นใจนะ เพราะว่าเรา cooldown สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ฮะ
잔혹한 이야 기랍니다.
ค่อนข้างเร็วอยู่ อืม ตีอีก เก็บกล้องฮะ เรามาสิบสองนะ ตอนก่อน Wickerline เกิดถือว่าใช้ได้ใช้ได้ไม่เร็วเลย
잠시 책 을 덮겠 어요. 많은 걸 배웠어요.
โอเค เหมือนเดิมฮะ
잔 혹한 이야기랍니다.
โอเค อีกหนึ่งนาทีครึ่ง Wickerline จะเกิดนะ ใช่ไหม ใช่ใช่ อ่า เดินขึ้นไปฮะ อันนี้เดินขึ้นไปคือเตรียมสู้กับ Wickerline แล้วนะ แต่ผมก่อนอื่นก่อนอื่นขอเคลียร์สัตว์ให้ครบทุกตัวก่อน
어떤 의 미일 까요?
คือเห็นสัตว์ก็อยู่ไม่ได้นะ
이제 최종 장이에요.
อ่ะตีข้างๆต่อฮะ เอากล้องนะ คือกล้องเนี่ยจะมีเจนนี่หรือไม่มีเจนนี่เนี่ยก็สำคัญนะเพราะว่า
이 야기를 들려드릴게요.
มันช่วยในการ เอ่อ หนีได้ดีเหมือนกัน แต่บางทีศัตรูก็ตีก่อน การวางกล้องก็เลยอาจจะไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ แต่คิดในแง่อีกแง่หนึ่งคือถ่วงเวลาให้เราได้นะ อืม ในของฟ้าเป็นอาหารนะ ที่ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะ
어 떤 의미 일까요? 모든 이야기는 살아있답니다.
ตีข้างๆต่อ สำหรับคนเล่นโซอานะฮะ ตีเจนนี่แนะนำว่าให้เปิดก่อน ถ้ามันเปิดก่อนเราอาจจะซวยได้ เพราะเขาน่าจะเปิด อาจจะเปิดฟัก ulti มาเนี่ย เราอาจจะตามไม่ทันนะ อันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะว่ามีใครอยู่ใน map นี้บ้าง ก็เดินเดินไปก่อน โอเคเห็นหมาป่าก็เก็บหมดฮะ
잔혹한 이야 기랍니다. 들려드릴게요.
จริงๆเป็นการกระทำที่ค่อนข้างเสี่ยงนะ เพราะว่าถ้าศัตรูรู้เนี่ย ศัตรูอาจจะพุ่งมาก่อนได้ เพราะยังเหลืออีกสิบแปดวินะ ศัตรูบางคนเขายอมเสี่ยงได้ฮะ ตั้งไว้ฮะเผื่อมีใครอยู่ในพุ่ม
잠시 책을 덮 겠어요.
โอเค มาสิบสี่แล้วนะ ถือว่าใช้ได้ โรซี่ค่าสามอะ เอาละฮะผมเจอเจนนี่อีกคนนะตอนนี้ก็ เจนนี่ก็เปิดก่อนนะแต่ไม่เป็นไรครับเพราะไม่โดนไม่โดนอะไรดีละผมก็ตามเจนนี่ได้ฮะเรียบร้อย
들려드릴 까요?
เหมือนเดิมฮะ มุกเดิมเมื่อกี้เป๊ะเลย
읽어본 적이 없는 책이네요.
เขาทำอะไร ตอนที่แรกผมฆ่าเขายังไงก็ทำอย่างนั้นเลยฮะ
재밌네요. 어떤 엔딩일까요?
อุ้ยอุ้ยโดนแต่เขาไม่ตายฮะผมรอ skill มา ตรงนี้เรา skill มาแล้วพุ่งอีกรอบเจนนี่ตายแล้วนะแต่ว่าคือชีพได้เพราะฉะนั้นวางกล้องฮะ
재밌 네요.
แล้วก็ตีเลย
일까요?
ใช่ วางกล้องแล้วตีเลยแล้วผมก็อ้าว Wickerline ตายแล้วไม่ผมลืมนะใช่ผมลืมว่า Wickerline เกิด เลยไม่ได้เช็ค อันนี้คือความซวยของผมเองฮะ อืมแล้วก็ไปรัดไม่ทันแล้วด้วยเพราะฉะนั้น ถ้าโรซี่ฆ่าเยอะขนาดนี้ถอยฮะ โอเคฮะก็วิธีสู้กับเจนนี่ก็ประมาณนี้เนาะ ที่จริงผมว่าการสู้เจนนี่เนี่ยถ้าเป็นแจ็คกี้น่าจะง่ายกว่านะเพราะแจ็คกี้ค่อนข้างซิกแซกอะไรอย่างนี้ได้ดีกว่าตัวละครตัวอื่น Smart Band ก็ไม่ได้ไม่ได้แย่นะแต่ก็ไม่ได้ดีฮะเพราะว่า cooldown ผมเต็มอยู่แล้วสามห้าอืมมันก็เลย ไม่ช่วยอะไรเท่าไหร่
어떤 엔딩일까 요?
แถมผมไม่สามารถใช้พลังของมันได้เต็มที่ด้วยเพราะว่าตัว อาร์ ใช้ lifesteal ไม่ได้นะใช้ได้แค่ Omni Siphon ฮะเพราะว่า lifesteal เนี่ยเกิดจากการตีธรรมดาเท่านั้นแต่ว่า passive ตัว อาร์ บอกว่าการตีธรรมดาเป็น enchant ใช่ไหมแต่ออกเป็น skill damage นะ นั่นแหละมันก็เลย ทำอะไรไม่ได้ โอเคจะฟิโอล่าฮะ เอาจริงฟิโอล่าผมสู้ได้นะจะบอกให้มาสักแค่นั้นนะ แต่ผมก็กลัวโรซี่นะกล่องทองเนี่ยมีสิทธิ์เจอโรซี่สูงครับเพราะว่าเขาน่าจะอยากอยากได้ของทองสองชิ้น ที่จริงคน buff Wickerline เนี่ยส่วนใหญ่จะพุ่งมาของทองก่อนนะเพราะว่าเขาค่อนข้างมั่นใจใน buff Wickerline ตัวเอง มันจะมีความคุ้นเคยนั่นแหละ โอเคฮะผมก็เลยตรงมาเก็บของทองก่อนเลยฮะยังไงผมถึงก่อนโรซี่แน่ๆผมมั่นใจ ได้สไปเดอร์แมนถูกต้อง ช่วยอะไรได้ไหมไม่ได้ คือถ้าเกิดเขาวางกล้องไว้แล้วเขาเห็นกับดักเราเขาก็ไม่เข้ามาแล้วนะก็เลยไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ อันนี้คือจุดวิธีรับมือกับดักนะคือวางกล้องเอาไว้
어떤 엔딩일까요?
ไม่มีใครอยู่ครับไม่เป็นไร คือตอนนี้ผมกลัวหนึ่งอย่าง
이야기가 고조되네요.
ผมกำลังลังเลอยู่ว่าผมควร
조금
warp ไปไหมหรือว่าผมควรเดินไปในตอนนี้นะคือเพราะว่า
많이 배웠어요. 모든 이야 기는
หนึ่งเดินไปเนี่ยโรซี่อาจรอต้อนรับเราได้สองถ้า warp ไป warp ไปลงหน้าโรซี่แล้วก็สวยอยู่ดี
모든 이야기는 살아있답니다.
อันนี้คือข้อดีและข้อเสียนะฮะต้องชั่งน้ำหนักเอาเองว่าดวงเราจะพาไปทางไหน ดูแบบนะ เหลือสามที่ ผมก็ขอหาสัตว์ให้ครบๆก่อนแล้วกันนะ
잔혹한 이야기랍니다.
ที่จริงเหลือสามสิบวิเนี่ย เอส โอ อาร์ ทันนะ เพราะว่าไอ้ skill อี เอส โอ อาร์ เนี่ยค่อนข้างไกลฮะ
잔혹한 이야기랍니다.
แต่แค่ไล่ช้าเฉยๆมีความไล่ช้าแต่ว่าค่อนข้างไปไกล ก็เลยคิดว่าเดินไปน่าจะทันอยู่ อืมข้างข้าวเก็บไปเก็บก่อน โอเค ตอนนี้เราถึงจุดนี้แล้วนะ ยังไงก็ทันฮะ มาเก็บกล่องฟ้ายังทันเลย
잠시 책을 덮겠어요.
ใช่มาเก็บกล่องฟ้ายังทันเลยนะ จะบอกให้ นั่นแหละ อ่าโรซี่ฆ่าฟิโอล่าไปได้ฮะ สวยแล้วฮะ อดได้แต้มเยอะเลย ประมาณนั้น คือผมมั่นใจผมชนะได้ไง อันนี้เปลี่ยนเอาหยิบรองเท้ารองเท้านี่อันนี้มาเพราะว่ามันตีแรงกว่านะ
잠시 책을 덮겠어요.
skill เจาะเกราะส่งผลต่อเอ่อพลังโจมตีโดยรวมทั้งหมดนะฮะ ไปถึงความเสียหายที่ทำได้นะ แต่จะได้ใช้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดผมใส่เนี่ย cooldown ผมจะมีอยู่ที่สามสิบสองถึงสามสิบสามแทนนะ อันนี้ผมเห็นแล้วว่าเออวิลเลียมอยู่นะ อืม ผมผิดนะ ผมควรเออ skill ใส่เขาเพราะว่ามันง่ายกว่า แล้วโรซี่เข้ามาแทรกครับอันนี้ผมไม่รู้ตัวนะ ผมนึกว่าผมฆ่าวิลเลียมได้ด้วยซ้ำเพราะว่า มันไอวิลเลียมปิดการมองเห็นผมไง โอเค และนี่คือฉากสุดท้ายของผม <laughs> คือถ้าเลือดเต็มผมอาจจะชนะโรซี่ได้นะ แต่เลือดผมเหลือแค่นั้นนะไม่ไหวหรอก แล้วเขามีบาร์ Wickerline ด้วยนะ ผมหนีไม่พ้นหรอก อืม นั่นแหละ โรซี่ก็ฆ่าเจ็บไปนะฮะ ก็คลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ฮะ แล้วเจอกัน ในคลิปต่อไปเนาะ ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปหนึ่งสัปดาห์ เพราะผมต้องไปเอ่อไปต่างจังหวัดนะ แล้วเจอกันฮะ บ๊ายบายสำหรับ ER ฮะ